แห่งงานกัมพูเจียในประเทศไทยอยู่ยากแล้วต่อหม้อไทยเริ่มเอาจริงเล่งกวาดล่างแห่งงานต่างชาติผิดกฎหมายทั้งหมดนี่เป็นผลมาจากการกระทําของคนกัมพูเจียและผู้นํากัมพูเจียเองทั้งหมดนี้ติดตามเลยในคลิปนี้คลิปเดียวเลยโดยในตอนนี้ก็มีคลิปวิดีโอที่แหงงานต่างชาติผิดกฎหมายในประเทศไทย นี้ตอมอือว,ว่าตำรวจซ้ายกวดค้นเขาเมืองเผยแพร่ออกมาหลายคลิปวิดีโอโดยซึ่งแสดงให้เห็นว่าตอมอไทยเริ่มเอาจริงเอาจังในการจัดการแห้งงานต่างศาสตร์ผิดกฎหมายในประเทศไทยโดยสะพอะแห้งงานกัมปูเจียเพราะว่าแห้งงานสันสาศาสตร์กัมปูเจียแม้เป็นแห้งงานผิดกฎหมายหลายที่สุดในประเทศไทย ขนาดกรมการจัดหางานของไทยก็ยังบอยากหาบดีมานของแห่งงานกัมพูชีเดยพอย่านว่าในอนาคตแห่งงานกัมพูชยจะเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยหลายเกินไปโดยที่ผ่านมาพบว่าแห่งงานกัมพูชยในประเทศไทยส่วนรายแมนจะใส่วีซ่าปลอมแปลงการลงวันทีจะพบในแห่งงานกัมพูชีหนาหลายแสนคนในประเทศไทย โดยเหตุเป็นขบวนการและในตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องทำการกวดล่างห้หมดภายในปี2003บอเซนนั่นแห้งงานกัมปูเจียที่เขาเมืองมาแบบพิษกฎหไม้อาจจะหลายกว่านี้และคาดว่าจะมาเหตุเวียกอยู่ในประเทศไทยสูงกว่า2ล้านคนภายในปี2003ดังนั้นจะเห็นว่าแหงงานกัมพูเจียที่เขามาเหตุเวียก อยู่ในประเทศไทยอย่างถือกฎหมายที่แท้จริงนั้นนับเบียนได้ตั้งแต่ปี2017หาปี2013ม,มีเพียง80,000กลัวคนเท่านั้นแต่มีแห่งงานกัมปูเจียที่เขามาเหตุเวียกอยู่ในประเทศไทยแบบพิษกฎหมายนับจำนวนแมนลักล่านคนเลยที่มาออกดูปแพรล้านเต็มประเทศไทยไปหมดลังนั้นในตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานที่เกี่ยวของ จะต้องจัดการอย่างเด็ดขาดแบบท้อนหากท้อนคนและอีกหนึ่งสาเหตุที่ไทยต้องจัดการกับแหงงานผิดกฎหมายในประเทศไทยโดยเฉพาะแหงงานสันสตัตกัมพูเจียก็คงจะเป็นพ้นพวงมาจากนายโยบายการเข้มวัฒนธรรมไทยของหุ่นเซนกับคนในประเทศกัมพูเจียดวนท่งผลต่อจิตใจของคนไทยเหตุให้คนไทยบอพอใจ แลกัมพูจียก่อเหตุให้คนไทยอยากให้แกลเกียดซังพรามาขอมุลของกัมพูเจียทีเบ้ามามันคือสิ่งที่บอถูกต้องแลเดืองวัฒนธรรมไทยนั้นคนไทยเขาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและเหตุให้เขาฟังใจมาลนจนส่งผลกระทบต่อแห่งงานกัมพูจียในประเทศไทยอย่างหุนแหงและคาดว่าในอนาคต แห่ง,งานกัมพูเจียในประเทศไทยนับล้านคนจะได้หายออกไปจากราสนาจักรไทยจนหมดสิ้นอย่างแน่นอนแห่ง,งานเถื่อนสันสตาร์กัมพูเจียมีความพยายามต่อสู้และคัดคืนเจ้าหน้าที่ไทยมาโดยตลอดพอบาถาถือจับไล่ พวกเขาหู้ดีว่าจะต้องถืกนำโตไปติดคุก4 5วันและจะถืกส่งกลับกัมพูเจียทันทีภายในอาทิตย์เดียวมีแห่งงานกัมพูเจียเถื่อนถืกจับ้ายกลัว1,000คนที่พยายามลักลอบเข้าประเทศไทยและยังมีแนวโน้มที่จะลักลอบเข้ามาอีกอย่างต่อเนื่องลักแสนคนเลยก็เป็นได้ บัญหาทีแห่งงานเถื่อนดาวนี่ได้อ้างซึ่งพวกเขาได้อ้างว่าเป็นพอความยากจนในประเทศของตัวเองผู้คนในประเทศกำลังอดตายหลายคนบอมีท่ทีดินทำมาหากินหลายครอบครัวตกงานบอมี่ได้ไรบอมี่ทางเลือกต้องลบนี้เข้ามาประเทศไทยเพื่อหาเบี้ยเขตผู้คนนับล้านในประเทศกัมพูเชย บอมีแม่แต่เงินที่จะเฮ็ดพาสปอร์ตเขามาประเทศไทยให้ถูกต้องซึ่งรัฐบาลไทยก่อเลงที่จะพักลันแห่งงานกัมพูจชยและแห่งงานต่างชาติที่เขามาเฮ็ดเวียกในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายออกให้มดสิ้นรวมไปถึงแห่งงานผิดกฎหมายที่มาออกลูกแพร่ล้านอยู่เต็มประเทศไทย คนไทยจะบอดทนต่อการเสียภาษีในการเลี่ยงดูแห่งงานกัมพูเจียและลูกหลานของพวกเขาที่เข่ามาประเทศไทยแบบพิดพิษอีกต่อไปแถมหุ้นเส้นผู้นำกำัมพูเจียก็มากจะหาเดือนประเทศไทยและฟังความเสื่อให้คนกัมพูเจียเข้าใจประวัติศาสตร์ของศาสตร์ตัวเองแบบพิดพิษจนทรงผลเหตุให้คนกัมพูเจียหลายคนหลงเสื่อ และออกมาเข้มวัฒนธรรมไทยกันอย่างต่อเนื่องอย่างในก็ตามการเข้มของกัมปูเจียก่อบ่อสัมเด็จจะเข้มว่าวัฒนธรรมเรื่องอาหารของไทยไปเป็นของตัวเองก็น่าแหกเมื่อบอสามารถไปตบตาเศร้าต่างชาติได จะเข้มบาสุดประจำศาติไทยไปเป็นวัฒนธรรมของตัวเองก็แต่งตัวสุดไทยกันบอเป็นจะเข้มเอาวันนสงการไทยไปเป็นวัฒนธรรมห่วมกับกัมพูจียแต่กับเระเทหาเศร้าโลกย่อเยยและหัวขวัพอบอสามารถจัดหายิ่งไงคือกับประเทศไทยใดแทมนำก็แทบจะบอมีหายดิน โดยในเมื่อวันที่เ้าเจ็ด,เดือนพฤษภาคม2003เจ้าหน้าที่ตำรวจซอพอเมืองพัทยาสนทีกำลังกลัวหาซิบคนบุกเข้ากวดสอบและจับกุม่มกลุ่มคนต่างเลาาตามไม้จับตามขอหากระทำความผิดหายเล็กน้อยไปเป็นขอทานโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยสามารถจับคนต่างล่าไล้ 37คนภูใหญ่19คนเล็กน้อย18คนทั้งมอดแมนเป็นคนกัมปูเจียเบื้องต้นได้ทําการเปิดเผยว่ากลุ่มคอท่านเหล่านี้ไล่มีการลักลอบเขาเมืองมาโอยพิษกฎหมาย แล้วจะอุ้มเล็กน้อยไปนั่งตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวล้ลยมานั่งขอทานขอเศษเงินจากคขวมอิตนของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวโดยมีรายในวันหละบอต่ำกวาสามลอยหาหนึ่บาทซึ่งแห่งงานกัมปูเจทั้ง37คนแม่นจะถือกวดสอบว่าเป็นพ่อแม่ลูกกันแท้บ่ ถ้าว่าเป็นแท่ก็จะส่งกลับประเทศแต่ถ้าหากว่าบอแมนพอแม่ดูก,กันเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยก็จะทำการสืบสวนสอบสวนขายายผลสืบหาเครือข่ายต่อไปยังได้ก็ตามอีกสาเหตุหนึ่งที่เหตุไห้ไทยต้องจัดการกำแหงงานต่างชาติแบบพิดกฎหมายในประเทศไทยอย่างจริงจัง ก็อพ่อบอ,อยากให้แห้งงานต่างชาติในประเทศไทยหลงละเลงและลืมหากเหงาของตนเองว่ามาจากไสจนมาสาางอิทธิพลในประเทศไทยบอเกงกลัวกฎหมายลังเหตุการณ์ในวันที่2 6เดือนมีนาปี2 0 2 3ที่แห้งงานกัมพูเจียในไทยไล่มีการทำให้ห่างกายคนไทยเพียงพอคนไทยคนนั้น ว่าว่ากุลค่ะแม่เอิรนเดว่าเดืองนี่ก็แสดงให้เห็นถึงนี้ไยความปาเถือนของคนกัมพูเจียได้ดีเลยเนาะแถมกัมพูเจียในตอนนี้ก็มีบีหวากรรมนักเพิ่มขึ้นไปอีกเมื่อจีนประกาศลดความสวยเดือประเทศกัมพูเจียจากสาเหตุทางเศรษฐกิจของจีนและจีนมีแผนที่จะทุ่มทึน ไปทางกลุ่มประเทศอาหรับแทนกับกลุ่มประเทศที่เป็นอดีตเก่าของสหภาพโซเบียตงานนี้ไดยเหตุห้ยหุ่นเซนถึงกับเวอร์และคคงมานั่งกุ่มหัวตัวเองว่าแล้วจะเอาเงินกู้จากไซามาสร้างความฝันของตัวเองได้พ่อปากเสียไปหลายเดือนและอวดดีว่าบอคอความสวยเดือจากประเทศใดนอกจากจีนประเทศเดียวเท่านั้น และยังปากดีหาเดืองกับประเทศเพื่อนบ้านไปทั่วอีกและในตอนนี้คนกัมพูเชียก็ตกงานเกือบทั้งหมดประเทศแล้วจนพวกเขาต้องไล่ออกมาประท้วงหุ้นเซนแห่งงานเถื่อนกัมพูชยกลัวสองล้านคนในประเทศไทยก็จะทยอยถือพักลันกับประเทศกัมพูชาหายหมดหายไปซุ้มกองร่วมกันและโตกงานกันทั้งประเทศ เมืองไทยคงจะสะอาดไร้ขืนเมื่อบอมีขอทานบอมีผ่าป,ปอมบอมีไวรุ่นกัมปูเจียเถื่อนอันตาพานและถาหอดเวลานั้นวันหนึ่งหุ้นเซนต้องแบกนามาขอความกระดุนาจากประเทศไทยอย่างแน่นอนตีนาเสาเราความเท็ดให้เป็นตาอีตนและพร้อมที่จะแท่งขังหลังอยู่เสมอนี่แหละคือนิสัยของหุนเซน อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าทั้งหมดที่แอดมินไน้รวบรวมมามาเล่าสู่ท่านฟังเนาอเอินเดี๋ยวมีหลายเรื่องเล่าเลยซึ่งทุกท่านได้คิดหแนวใดเกี่ยวกับคลิปนี้คอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจมน่อถุกทานที่เข้ามาเบิงแล้วเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปหนะ้า